สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับผม PMC ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานอยุธยาเหมือนเช่นเคยครับผม เนี่ยครับอัปเดตนะครับผมผมก็ไม่ได้ ไม่ได้อัปเดตให้ ท่านผู้ชมในคลิป รับชมหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ เนี่ยก็ เข็มก็มาสต็อกนะครับ วันนี้มาสองเที่ยวนะครับ ผมก็มาทำงานกับเจ้าซอยจุผมนะครับเนี่ยมาปกติ ครับผมพาไปชมผลงานครับผม เนี่ยครับหน้างานรถแมคโครก็ขุด เทลีนกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็ส่วนรายละเอียดก็ใช้ใช้คนขุดเอานะครับ แมคโครจะเปิดเปิดเป็นหลุมให้นะครับผม ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ใช้คนนะครับ นี่ครับผม วันนี้ผมก็ได้สามสี่ต้นนะครับ ค่อมไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวพอสุด ปลายเสาเข็มนี่ก็สุดแถวแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขยับไปริมสุดนู่นนะครับ ขยับไปริมแถวสุด ก็จะประมาณนี้ครับที่แคบลงนะครับผมเพราะว่าเขาเปิดทำงานกัน เราก็ รถเสาเข็มก็ ส่งน้อยนะครับผม เข้ามาก็ลำบากนะครับเนี่ยเข้าทางเดียวนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับมีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอก ตุ้ม automatic นะครับระบบไฮดรอลิกแล้วก็เครื่องกดแบบนี้นะครับระบบไฮดรอลิกนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม คลิปของผมก็สดๆกันนะครับไม่มีตัดต่อนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสายอาชีพนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีโชคดีครับ